สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีนะคะจัดประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะระดับจังหวัดประจำปี 2557 ค่ะ ที่วัดบุรพาพิทยารามพระอารามหลวงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนายกล้านรงค์พงษ์เจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะระดับจังหวัดประจำปี 2557 โดยมีพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีนายสมชาตินงนุชวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีและนายสมชายลี้วงศกรนายอำเภอท่าใหม่ร่วมในพิธี การจัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะจัดขึ้นตามนโยบายของกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมที่ได้มอบหมายให้จังหวัดจันทบุรีดำเนินการจัดกิจกรรมการประกวดทั้งในระดับจังหวัดและระดับภาคโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนนักศึกษาซึ่งเป็นเยาวชนของชาติมีจิตใจยึดมั่นอยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาโดยการรำลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณเป็นการบูชาพระรัตนตรัยอันเป็นกิจกรรมสำคัญประการหนึ่งในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการกล่อมเกลาและพัฒนาจิตใจเยาวชนให้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาและนำไปให้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาและนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นการก่อให้เกิดผลดีคือความสงบสุขของคนในชาติและความมั่นคงในพระพุทธศาสนาซึ่งในการประกวดครั้งนี้คัดเลือกโรงเรียนเป็นตัวแทนระดับจังหวัดแบ่งออกเป็น2ระดับได้แก่ระดับประถมศึกษาจำนวน2โรงเรียนและระดับมัธยมศึกษาจำนวน2โรงเรียนเพื่อเข้าไปร่วมโครงการประกวดสวดมนต์หมู่ในระดับภาคต่อไปซึ่งในปีนี้มีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมประกวดสวดมนต์หมู่จำนวน28โรงเรียนโดยมีระดับประถมศึกษา18ทีมระดับมัธยมศึกษา13ทีมรวมทั้งสิ้น31ทีม